สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันนึงที่เราพบความผันผวนของตลาดค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยค่อนข้างอิงไปในทางเชิงลบปรับตัวลงไปต่อตามที่เราคาดการไว้นะคะ แต่ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีดีดตัวขึ้นนะคะ ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะคะ ก็คงเป็น สาเหตุมาจากเรื่องของเอ่อการคาดการณ์เรื่องการประชุม อี ซี บี ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คาดหวังในเรื่องของการมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ negative interest rate ที่มีมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมาตรการ คิว อี นะคะ การซื้อ พันธบัตรที่น่าจะออกมามีมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอผลการประชุมนะคะ แล้วก็ดูปริมาณด้วยนะคะ ว่ามีการประกาศออกมาเท่าไหร่ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดได้หรือไม่นะคะ เราก็ยังมองว่า เอ่อ เซ็ตของเราเนี่ย ผันผวนไปตามปัจจัยภายนอกในระยะสั้นนะคะ ผลกระทบ ของเราเนี่ยในเรื่องของ Fund Flow เนี่ยอาจจะมีไม่มากนักนะคะ เพราะฉะนั้น upside ที่ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ เหลือ room ในการปรับขึ้นค่อนข้างจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ยังคงมองแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดที่เดิมนะคะ ก็ ที่ระดับ พี อี ประมาณสัก สิบห้า เท่านิดๆนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ถูกมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสในการทยอยขายทำกำไรออกไปนะคะ จากพอร์ตตอนนี้ที่เราถืออยู่ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มองว่า ยังต้องลุ้นเรื่องของมาตรการ คิว อี จากทางด้าน อี ซี บี นะคะ ในขณะที่เราพบสัญญาณการ ซื้อขายของต่างชาติแล้วก็สถาบันนะคะ ก็ถือว่าแรงหนุนในช่วงก่อนหน้านี้เริ่มชะลอลงเห็นได้ชัดนะคะ เริ่มมีการขายสุทธิในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ในตลาดอนุพันธ์ด้วยทั้งในส่วนของต่างชาติและสถาบันนะคะ โดยเมื่อวานนี้ต่างชาติขายสุทธิในตลาดอนุพันธ์ไป เก้าพันเจ็ดสิบ สัญญานะคะ รวมไปถึงสถาบันนะคะ ขายสุทธิออกมา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สัญญานะคะ ก็ถือว่า อาจจะเป็นสัญญาณล่วงหน้านะคะ ในเรื่องของตลาดที่ที่ดูว่า upside น่าจะจำกัดและมีโอกาสย่อตัวลงในลำดับต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นมองกราฟเอ่อมองกรอบนะคะของเซตวันนี้ upside อย่างที่บอก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ เริ่มทยอย take profit นะคะ ในส่วนของแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ หุ้นในพอร์ตถือต่อทั้ง สี่ ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว long เอ่อ เอส ซี ซี เอ โอ ที ซี เค รอ take profit นะคะ รวมไปถึงตัว ที ที เอ นะคะ ที่เป็นฝั่ง short sell นะคะ เอ่อ รอบนี้มีหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance ให้ระวังนะคะ สองตัว เอ เจ ดี แล้วก็ตัวจุฑานะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ เมื่อวานนี้ อี พี จี ที่แนะนำให้เข้าซื้อซื้อไม่ได้นะคะ สู้มาอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำหนักการลงทุน สาม ดาวเลยนะคะ มากกว่าตลาด มากๆนะคะมากที่สุดนะคะเข้าซื้อที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ รอทำกำไร สิบสองบาทหกสิบ แต่ขาดทุน สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะคะ ก็มองเรื่องของราคาปรับตัวลงมานะคะตามผลของราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในขณะที่บริษัทได้รับผลกระทบเพียงบางส่วนจากการกำหนดราคาล่วงหน้านะคะ สี่ คิว ปี ห้าเก้า จะเป็นช่วงที่ผลการดำเนินงานโดดเด่นทั้งสามธุรกิจนะคะราคาพื้นฐานปี ห้าเก้า สิบสามบาทสิบสตางค์นะคะ ตัวที่สอง ไอ เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะตัวนี้มองเรื่องของเอ่อถึงแม้ว่าในปี ห้าเก้า เนี่ยจะเป็นปีที่ดีจาก การเริ่มทยอยรับรู้รายได้นะคะจากโครงการพลังงานทดแทนนะคะแต่แนวโน้มระยะสั้นยังถูกกดดันจากความไม่แน่นอนของโครงการโซล่าสหกรณ์นะคะที่อาจถูกเลื่อนกำหนดนะคะ ซี โอ ดี จาก สาม คิว ห้าเก้า เป็นช่วงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นให้ short sell ไปก่อนสำหรับ ไอ เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะที่เจ็ดบาทนะคะรอ take profit ที่ หกบาทห้าสิบ ตัดขาดทุนที่ เจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ เมื่อวานสำหรับตัวอัปเดตตัวอื่นๆนะคะ ตัว อี โฟร์ แอล เมื่อวานซื้อได้นะคะก็ถือรอทำกำไรที่ เจ็ดสิบสองสตางค์นะคะตัดขาดทุนที่ หกสิบสี่สตางค์นะคะ ที ที เอ ขอปรับจุดตัดขาดทุนนะคะมาที่แปดมาที่ แปดบาทสิบสตางค์นะคะ เค ที ซี ถือสถานะต่อรอทำกำไรที่ แปดสองเจ็ดห้า นะคะตัดขาดทุนที่ เจ็ดสิบแปดบาทนะคะ เอ่อ เอส เอ็ม ที ถือสถานะต่อเช่นเดียวกันนะคะรอทำกำไรที่ สิบสามบาทเก้าสิบ ตัดขาดทุนที่ สิบสองบาทยี่สิบ นะคะสำหรับตัวไทยออยล์ถูกตัดขาดทุนออกไปเมื่อวานนะคะที่ หกสิบแปดบาทห้าสิบ นะคะและ บี เค ดี ถูกได้รับการ take profit ออกไปนะคะที่ สามบาทสามสิบ เมื่อวานนี้ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ